เรียนผู้อำนวยการ คณะครู และนักเรียนทุกคนครับ สำหรับวันนี้จะเป็นการมอบเกียรติบัตรและทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ได้คะแนนสูงสุดในการสอบ PSEKW ปีการศึกษา 2565 ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ ดร.วัชรศักดิ์ สงปาน ขึ้นมอบเกียรติบัตรและทุนการศึกษาให้กับนักเรียนครับ รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมอันดับหนึ่งได้รับทุนการศึกษา 2,000 บาท พร้อมเกียรติบัตร ได้แก่เด็กหญิงกริมใจจิรสุทัศน์ โรงเรียนอนุบาลพังงา ปัจจุบันนักเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย คะแนนรวม 151.25 คะแนน รางวัลชนะเลิศคะแนนรวมอันดับสองได้รับทุนการศึกษา 1,500 บาท พร้อมเกียรติบัตร ได้แก่เด็กหญิงลภัสดา ดำคง โรงเรียนขจรเกียรติศึกษา ปัจจุบัน